กาลเวลาผ่านไปแป๊บเดียวก็ไม่นาน อีก 3 คืนก็จะได้กลับที่วัดป่า ห้วยหงหลวงแล้ว เพราะว่า มาพักได้ 10 คืนแล้ว เหลืออีก 2-3 คืน ก็จะได้กลับนั่นเอง ทำอะไรยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ เพราะว่าต้อง มาเคลียร์กุฏิ เคลียร์อะไรต่างๆ สิ่งที่มันไฟไหม้แล้วก็เอาไปเผาที่มันใช้ไม่ได้ ที่ใช้ได้ก็ เก็บไว้ใช้ต่อไปนั่นเอง ได้ดูกระติกน้ำร้อนด้วย ได้ดูอะไรต่างๆที่มันรกรุงรังก็ทำเคลียร์ให้มันเรียบร้อย รองน้ำฝนไว้ วันนี้ฝนก็ตก โชคดี ฝนตกเย็นๆสบาย แต่ไม่หนักเท่าไหร่ พอเย็นสบาย พออากาศเย็น ดับร้อน ดับ คลายร้อนได้บ้างนั่นเอง แต่ก็พอได้น้ำนิดหน่อย ไม่ประมาณขี้ฝุ่นลายนั่นเอง ก็ตกไม่มาก แต่ก็เย็นสบาย เมืองนะตามหลักมันก็เย็นสบายอยู่แล้ว อากาศก็สดชื่น สดใสอยู่แล้ว เราก็อยู่แบบสบายๆ อยู่แบบ ตุยัน หลุบยัญจันผานั่นเอง ครูบายัน ตุยันนั่นเอง จะเรียกว่าตุก็ได้ เรียกว่าครูบาก็ได้ เรียกว่าอาจารย์ยันก็ได้ ตุยันก็ได้ พระอภิสิทธิ์ก็ได้นั่นเอง แล้วแต่จะเรียกชื่อเอา เพราะการที่เราเรียกแบบ ญาติของเราหรือเปล่า หรือว่าแบบเพื่อนหรือเปล่า แบบพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือเปล่า แบบ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมหรือเปล่า ก็อยู่ที่เราท่านทั้งหลายที่เราต้องเลือกเอา เลือก เรียกชื่อตามเหตุตามปัจจัยที่เราท่านทั้งหลายอยู่ในสมมุตินั่นเอง ถ้าเขาสมมุติว่า เราเป็นหมา ถ้าเราไม่เป็นหมา เราก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่ได้โกรธอาฆาตขัดเคือง มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีทุกข์ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศนั่นเอง โลกธรรมแปด เป็นธรรมดาของ โลกอยู่แล้ว มันจะมีคนรักคนเท่าถึงผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อนั่นเอง ฉะนั้นเราวันนี้ก็ได้มีโอกาสไปกิจนิมนต์ที่บ้าน นายหลงเนาะ ลูกของลุงติ ที่ท่านอยู่ที่ณเหนือนั่นเอง ก็นิมนต์วันที่ 29 ไม่สะดวก เพราะว่าไปงานกิจนิมนต์บ้านลุงเรา กับบ้าน กูเนาะ ก็ไม่ได้มีโอกาสได้มา แล้วก็เลื่อนไปวันที่ 30 อาทิตย์ที่ 30 ก็มีผู้เฒ่าไทย ผู้เฒ่าต่างๆที่มานำสวด ผู้เฒ่าเจเลก็มาถ่อมลิกธรรมเมื่อวานแล้ว แต่วันนี้ก็ได้มาร่วมกันถวายพระรูปเดียวนั่นเอง อยู่รูปเดียวเราก็สวดได้นั่นเอง ไม่ต้องมีพระจำนวน 3-4 รูปเราก็สวดได้ สวด มงคล 38 ประการ สวดเจ็ดตำนาน สวดพาหุงมหากาล เราก็สวดได้อยู่แล้ว เพราะว่า เราบวชประพฤติปฏิบัติ เราก็สวดเป็นประจำ เป็นวสี เป็นความชำนาญแล้ว จะผิดบ้างถูกบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่เราต้อง น้อมมาสู่การประพฤติปฏิบัติ แต่ที่ณเหนือดีอย่างหนึ่ง เวลาไปกิจนิมนต์ไม่ต้องเทศน์สดๆเลย โยมเขาจะตั้งใจฟังสวดมนต์แต่อย่างเดียว ไม่มีการเทศน์แบบสดๆเลย ไม่มีการเทศน์ยกยอว่ามีการทำบุญบ้านนะ อย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เหมือนทาง แพร่ ทางเชียงใหม่ ทางภาคกลางนั่นเอง เขาต้องมีการเทศน์ก่อน จุดเทียนส่องธรรมก่อน อาราธนาศีล อาราธนาธรรมก่อนแล้ว ก็เทศน์ธรรมไป แต่เมืองหน้าเหนือ หน้ากลาง หน้าใต้ไม่มีเทศน์ อยากฟังเทศน์ก็เปิดใน YouTube เอา ก็สะดวกดี อยากฟังเทศน์ แต่เทศน์ในที่นี้คือว่าบางคนก็อยากฟัง บางคนก็ไม่อยากฟัง บางคนก็อยากมาฟังสวดมังคละ คือว่าสวดมงคล 38 ประการ อเสวนาจะพาลานัง การไม่คบคนพาล ปัณฑิตานัญจะเสวนา การคบบัณฑิตเนี่ย ปูชาจะปูชนียานัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชานั่นเอง มงคลสามอย่างเป็นมงคลอันสูงสุดนั่นเอง การอยู่ในประเทศอันสมควร การมีบุญได้ทำไว้ก่อนแล้ว การตั้งตนไว้ชอบนั่นเอง ประกอบด้วยธรรม การมีพาหุสัจจะ การได้ยินได้ฟังมาก การเรียนศิลปวิทยา การสงเคราะห์มารดาแม่ของเรา บิดาพ่อของเรา การสงเคราะห์หมู่ญาติ การพบเห็นสมณพราหมณ์ การถือพรหมจรรย์ การประพฤติธรรม การให้ทานนั่นเอง การอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย เป็นมงคลทุกอย่าง การเหนี่ยวรั้งใจไว้ได้จากการดื่มน้ำเมาด้วย มันก็จะเป็นมงคลนั่นเอง เพราะคนเราเมาในครอบครัว เมาลูก เมาหลาน เมาทรัพย์สินสมบัติ เมาบ้านช่องห้องหอไปไม่ได้ ก็เพราะว่าข้อเท้าผูกไว้นั่นเอง ผูกในทรัพย์สินสมบัติ แต่ว่าพระนี่เป็นอนาคาริก ไปแบบสบายๆ แต่ก็ยังมีห่วงนิดหน่อย แต่เราก็ห่วงเวลามีพระมาอยู่ เราก็ปล่อยให้ท่านอยู่ เวลาถ้าไม่อยู่ เราก็อยู่เองนั่นเอง เราไม่ถือว่าเป็นของเราด้วย โดยที่สมมุติที่เขาบัญญัติบอกไว้ว่าเป็นหลุบยัญจันผา เป็นเขาสมมุติ อีกหน่อยเราตายไปก็เป็นของผู้อื่นนั่นเอง ก็ไม่ได้เป็นของเรา เพราะว่าเป็นของที่เราทำไว้ให้คนชนรุ่นหลังให้เราใช้ด้วย พอเราล้มหายตายจากชนรุ่นหลัง คนเมืองหน้าเหนือหน้ากลางหน้าใต้หน้าต่างๆที่อยู่รอบๆ หรือว่าคนประพฤติบัติธรรมที่อื่นก็มาอยู่ได้ เราทำเพื่อศาสนา เราไม่ใช่ทำเพื่ออัตตาตัวตน อัตตาธิปไตย โลกาธิปไตย ประชาธิปไตย แต่เราทำเพื่อธรรมาธิปไตยนั่นเอง ทำเพื่อให้ญาติโยมคนรุ่นหลังอยู่ได้ อยู่ได้สะดวกขึ้น ไม่ลำบากเรื่องน้ำ เรื่องไฟ เรื่องอะไรต่างๆ แต่ไฟแบตเตอรี่อีกหน่อยมันก็จะเสื่อมไป ตอนนี้ก็เริ่มปิดแล้ว 6 โมงกว่า 6 โมงครึ่ง 6 โมงนิดหนึ่งก็ปิดแล้ว ต่อตอนเช้าก็ 6 โมงครึ่ง 6 โมง ก่อน 6 โมงสว่างก็เริ่มเปิดแล้วนั่นเอง ไฟยังไม่ขึ้นสีส้ม สีแดงเลย ทุกวันนี้มาอยู่นี่ไฟดี เพราะว่าแบตเตอรี่ใช้รุ่นๆเดียวกัน ส่วนมากเสื่อมไปหมดแล้ว มีแต่เรายังใช้ได้อยู่เนี่ยนะ แต่อีกหน่อยมันก็จะหมดไป มันก็เสื่อมไปตามเหตุตามปัจจัย ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ใช้ให้คุ้มค่า หาตัวเองก็ไม่พบ คบตัวเองก็ไม่ได้ ใช้คนตัวเองก็ไม่คุ้ม คุมตัวเองก็ไม่อยู่ รู้ตัวเองก็ไม่จริง เราก็จะเพลิดเพลินในกามคุณนั่นเอง สิ่งที่เพลิดเพลินในกามคุณ สิ่งที่ละยากคือกามคุณ สิ่งที่เป็นบุญคือการยินดีในการบวชเนกขัมมะ สิ่งที่ถอนยากคืออัตตาตัวตน อัสมิมานะนั่นเอง มานะทิฏฐินั่นเอง สิ่งที่ละยากที่สุด เพราะอะไร เพราะมันเมายกตนข่มท่านนั่นเอง ทำให้ตัวเองไม่ไปไหน ย่ำตอกอยู่ที่เดิม หรือว่าตัวเองมีความรู้มากกว่าเขา รวยกว่าเขา มีบ้านใหม่ บ้านสวย บ้านงาม มีภรรยา มีลูก มีครอบครัวที่พร้อม เห็นพระภิกษุก็ไม่ยกมือไหว้ ไม่นอบน้อมต่อพระเจ้าพระสงฆ์ อันนี้คือว่าคนติดในบ่วงคือคอ บ่วงคอ บ่วงข้อมือคือผัวเมียไปไหนไม่ได้ บ่วงข้อเท้าคือทรัพย์สินสมบัติ มีแต่ยึดมั่นถือมั่น ในที่สุดตายแล้วก็เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั่นเอง เหมือนในหนัง เหมือนเรื่องจริงที่ว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์ตายแล้วก็เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ใครมาเอามาอะไรก็หวงเนี่ย เป็นเปรตที่เฝ้าอยู่ที่ทรัพย์สินสมบัตินั่นเอง ฉะนั้นสมบัติผัดกันชมจะหวงไปได้เท่าไหร่อีกหน่อยมันก็ต้องจากลาอยู่ดี เพราะคนเรามันก็เจอเพื่อจาก พบเพื่อพราก มีเพื่อไม่มี ได้เพื่อเสียนั่นเอง เป็นธรรมดาของเราได้อัตภาพแล้ว เราอย่าไปยึดมั่นอะไรมาก แต่เราทำเพื่อให้สะดวกในการประพฤติปฏิบัติของเรา ทำพออยู่ได้วันนี้ก็ได้เทปูนนิดหน่อย เพราะว่าก็มีหินกองเรียงอยู่ข้างๆนี่มันเยอะ แล้วก็มีพระไปเผาหินจนหินแตกออกมา แล้วก็ทุบหินแล้วก็เรียงหินแล้วเอาเหล็กใส่แล้วก็เทปูนพอได้อาศัยอยู่ เพราะมันมีวิกฤตนั่นเอง เลยมีโอกาสได้เทปูน ถ้าเราไม่มีวิกฤตไฟไม่ไหม้กุฏิเราก็คงไม่ได้เทหรอก และวิกฤตเป็นโอกาส โอกาสที่เราจะได้บูรณะใหม่ หน้าหลุบเหลาเป็นที่น่าพึ่งพาอาศัย น่ามอง น่าดู น้ำขวดน้ำปลาซีอิ๊วอะไรก็มาอยู่ในนี้ละ มันก็จะไปอยู่ที่นู่นละ มันก็ยังเคลียร์ไม่หมดเลย ต้องใช้เวลาอีกระยะนานเหมือนกัน อีกหลายวันกว่าจะเสร็จเนี่ย เพราะยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย แต่ถ้าเคลียร์จริงๆก็ประมาณเป็นเดือน 2 เดือนนะ กว่าจะเคลียร์ให้เรียบร้อย แล้วก็ได้อยู่อาศัยกัน จะไม่ขาดแล้ว หลุบเหลา จะมีผ้าขาวอยู่ จะมีพระอยู่ พระอยู่รูปสองรูป แล้วก็ผ้าขาวคนหนึ่ง อีกหน่อยผ้าขาวก็จะไปบวชเป็นพระแล้ว จะเป็นผู้ที่เป็นพระภิกษุ เพื่อว่าตั้งใจมาบวช ชื่อพระขาว พระขาวจ่อย เป็นคนศรีสะเกษเนาะ เป็นคนทางเขมรนั่นแหละ แต่ท่านก็มาประพฤติปฏิบัติอายุ 41 42 แล้วล่ะ 40 กว่า แต่ท่านก็ตั้งใจมาศึกษาธรรมะวินัย เพราะว่าท่านเคยเป็นโรคกระเพาะ ท่านก็สวดบทมหาจักรพรรดิ โรคกระเพาะก็หาย เคยเป็นไซนัส ไซนัสที่เนี่ยภูมิแพ้เนี่ย ไซนัสภูมิแพ้ พอสวดมนต์ก็หายทั้งไซนัสทั้งโรคกระเพาะก็หาย เลยมั่นใจว่าบท มหาจักรพรรดิเนี่ยสามารถทำให้ท่านหายจาก เจ็บป่วยได้ ท่านก็นั่งรถจากศรีสะเกษมาถึงที่ถ้ำเมืองนะเลยมาวัน21นั่นเอง มาเพื่อจะต้องการบวชเพราะต้องการแสวงหาโมกขธรรมมาหาครูบาอาจารย์มาอบรมสั่งสอน ตอนนี้ท่านก็ไปสวดมนต์อยู่ข้างล่างนั่นเอง ก็ถ้าไม่มีพระเขาจ่อย หรือว่าลูกศิษย์จ่อย นาคจ่อยแล้วเราก็ไม่ได้ทำงานหนักขนาดนี้เทปูน แต่ว่า ท่านก็แข็งแรงอดทนดี มีเป็นคนที่ชอบคล้ายๆเหมือนเรานั่นเองอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่บิณฑบาตกับพระ เป็นผู้ที่ จะชำระจิตใจเพื่อการบวชนั่นเองชำระจิตใจให้ขาวรอบนั่นเอง เราก็สอนตามที่เราสอนได้นั่นเอง ท่านก็เป็นคนที่ดีอยู่เดี๋ยวจะพาไปบวชที่แพร่ พอบวชแพร่จะจำพรรษาอยู่แพร่หรือว่าจำพรรษาอยู่ที่ หลุบเหลาก็ยังไม่แน่นั่นเองตามเหตุตามปัจจัย แต่ก็ไปสองที่เนี่ยไม่อยู่หลุบเหลา ก็อยู่ที่ วัดป่าห้วยหงหลวงนั่นเองสองวัดเนี่ยนะที่เราจะต้องให้ พระอยู่ที่นู่นด้วยที่นี่ด้วยจะไม่ขาดพระหลุบเหลานี่ต่อไปนี้ จะมีพระอยู่เป็นประจำแล้ว จะอยู่ไม่ขาดนั่นเอง เราก็ถือว่าเป็นผู้ที่บวชแล้ว เราก็สั่งสอนเขาได้ตามที่เราสั่งสอนได้ ถ้าเราสั่งสอนไม่ได้ เราก็ปล่อยวางเมตตาก็มี กรุณาก็มี มุทิตาก็มี วางอุเบกขาแล้วก็ยินดีพอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้ อยู่คนเดียวแสนสบายแต่ไม่สนุก อยู่หลายคนอมทุกข์แสนสนุกไม่สบาย คือว่าอมทุกข์มีการขัดเคืองมีการเบียดบังกันมาทำร้ายซึ่งกันและกัน แต่ถ้าอยู่เพื่อเกื้อกูลเพื่อช่วยเหลือเหมือนมือซ้ายมือขวาก็ทำอะไรก็ได้สำเร็จเหมือนวันนี้ก็ได้เทปูนได้2กระสอบจนเสร็จนั่นเอง จนเสร็จแล้วแล้วก็ถือว่าเอาทรายเอาหินมา มันมีอยู่แล้วทรายหินแต่ซื้อปูนมาแค่2กระสอบมันก็มาเทไว้พอไปไว้ให้ศาสนาเราไม่ได้แบกไปที่ไหนเราไว้ที่ถ้ำเมืองนะหลุบเหลาหลุบยันจำพานี่นะไม่ได้ไปไหนเราก็ทำที่อยู่อาศัยให้น่ารื่นรมโยมเขามานั่งมาใช้เราก็ โมทนาเขากับคนแม่เฒ่าแม่แก่มาทำทานเราก็เตรียมน้ำหยาดอะไรให้เพราะแม่เฒ่าณเหนือเป็นคนใจดีวันนี้ ไปร่วมสวดที่บ้านของนายหลงทำบุญที่บ้านเขาก็ได้ซองมา20บาทเจ้าบ้านเขาก็แจกซองแม่เฒ่าคนละ20บาท20บาทหลายสิบซองแกก็ร่วมมาหลายคนมาถวายพระหมดนั่นเองไม่ยอมเอาไปที่บ้านเลยเอาทำบุญตอนที่ พระจะออกจากที่งานพอดีเขาก็ร่วมกันถวายให้ตู้นะถวายให้ตู้ยันนั่นถวายให้ครูบายันไปเลยเอาไปใช้ ถวายให้ใส่ซองใส่ย่ามไป ก็ได้มาใช้ได้มาซื้อปูนได้มา ทำที่ให้อยู่ก็ไม่ไปไหน เงินทองที่ญาติโยมถวายมา เราก็เอามาใช้ในวัดวาศาสนา ใช้ในหลุบเหลา ใช้ในถ้ำเมืองนะนี่แหละ ไม่ได้เอาไปไหนเลย นี่แหละ การที่เราเสียสละปัจจัยเงินทองมา ก็เพื่อจะมาสร้างเสนาสนะ สนวัตถุ สนวิธี สนธรรม สนบุคคลนั่นเอง สนบุคคลจะอยู่ไม่อยู่ไม่แน่นอน แต่จะตั้งมั่น เราต้องสนบุคคลตั้งมั่นก่อน ถ้าเราตั้งมั่นแล้ว สนธรรมก็จะเกิดในจิตใจเรา สนวิธีกรรมเราก็จะไม่ทิ้งนั่นเอง สนวัตถุเราก็สร้างไปตามเหตุตามปัจจัย มีก็สร้าง ไม่มีก็หยุด ตามเหตุตามปัจจัย บ่มีเราสร้างห้องน้ำสันดอยได้แค่ประมาณพอได้ถ่ายได้ แต่ยังไม่เสร็จนั่นเอง บ่มี เรามีแค่นี้ เราก็พอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้ ได้ทำพอดีพอดี ถ้าใครจะทำต่อไปก็เอาปัจจัยถวายหลวงตา แล้วค่อยทำห้องน้ำที่สันดอย เพราะช่วงงานวันเกิดหลวงตามา ท่านจะหล่อพระพุทธรูปจักรพรรดิเนาะ ที่สันดอยนี่ เหนือถ้ำใหญ่ ใกล้ๆ สายล่อฟ้า ใกล้ๆ เหนือพระทันใจมาหน่อย ท่านก็จะได้สร้างพระจักรพรรดิหน้าตัก 10 เมตรเนาะ แล้วก็จะได้สร้างที่นี่เพื่อจะได้มีญาติโยมได้มากราบมาไหว้พระจักรพรรดิทรงเครื่องนั่นเอง แต่เราสร้างพระจักรพรรดิมา 10 กว่าปีแล้ว ตั้งแต่ปี 53 สร้างเมื่อปี 53 วันศุกร์ที่ 28 เดือนพฤษภาคม 2553 นะ 2553 เป็นวันศุกร์นั่นเอง วันวิสาขบูชา วิสาขบูชา วันประสูติ ตรัสรู้ปรินิพพานนั่นเอง เนี่ยนะ เป็นวันที่หลวงปู่ดู่เกิดก็ได้ หลวงปู่ดู่ท่านว่าท่านเกิดวันเพ็ญเดือน 6 วันที่ 29 เมื่อวานนั่นเอง 29 เมษา 2447 นั่นเอง ผ่านมา 119 ปีแล้ว ท่านก็มรณภาพไปแล้วนั่นเอง แต่ธรรมวินัยบทสวดจักรพรรดิหลวงตาก็เอามาเผยแพร่ ให้ญาติโยมให้พระได้สวดได้อธิษฐานได้สร้างคุณงามความดีได้ตั้งสัจจะมอบกายถวายชีวิต ถือไตรสรณคมน์แล้วสมาทานศีลวิรัติเอง ปาณา ทินนา อพรหมจริยา มุสา สุรานั่นเอง สมาทานศีลวิรัติ แม่เฒ่าแม่แก่ที่เหนือหน้าใต้หน้ากลาง ญาติโยมที่สวดมนต์สายหลวงตามา ท่านจะสวดเป็นประจำ สวดศีลห้าพรหมจรรย์นั่นเอง การถือศีลห้าพรหมจรรย์เป็นการยินดีในการออกบวช บวชถือเนกขัมมะบารมีนั่นเอง เราบ่มีก็จะเต็มที่เต็มกำลัง เพราะอะไร เพราะพุทธเจ้าท่านถือเนกขัมมะมาก่อน ก่อนที่ท่านจะฐานจิตเพื่อจะโปรดสัตว์โลกนั่นเอง พระพุทธเจ้าโคดมของเราที่ท่าน ล่องเรือกลางทะเลไป ท่านก็ไปค้าขายอีกฝั่งทะเลหนึ่ง พอตอนหลังท่านก็พาแม่ไปด้วย พอบริวารไปอีกจำนวนหลายร้อยหลายพัน พอไปแล้วท่านเรือล่มอยู่กลางแม่น้ำมหาสมุทร ท่านช่วยได้แต่แม่ แต่บริวารที่นั้นท่านช่วยไม่ได้ ท่านก็น้อยใจเสียใจว่าเราปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า ตั้งแต่นั้นมา นี่แหละการถือเนกขัมมะ ท่านต้องอธิษฐานถือเนกขัมมะก่อนที่จะตั้งสัจจะอธิษฐานนั้น อธิษฐานในใจตั้ง 7 อสงไขย เอ่ยวาจาอีก 9 อสงไขย ได้พุทธพยากรณ์อีก 4 อสงไขย รวมเป็น 20 อสงไขยนั่นเอง พระพุทธเจ้าโคดมของเรา พระพุทธเจ้าผ่านมาแล้ว 4 พระองค์แล้ว กกุสันโธ อายุตั้ง 40,000 ปี ท่านเป็นสัทธาธิกะเหมือนกัน กกุสันโธเป็นผู้ที่มีความเพียรมากและอายุยืนด้วยตั้ง 40,000 ปี กกุสันโธ องค์ที่สองโกนาคมอายุตั้ง 30,000 ปี ท่านก็เป็นผู้ที่เป็นสัทธาธิกะเหมือนกัน เหมือนพระพุทธเจ้าบำเพ็ญตั้ง 40 ตั้ง 50 อสงไขย องค์แรกบำเพ็ญตั้ง 60 อสงไขย องค์ที่สามกัสสโปบำเพ็ญตั้ง 40 อสงไขย แล้วอายุยืนแค่ 20,000 ปีนั่นเอง อายุยืนพระกัสสโปเนี่ยอายุแค่ 20,000 ปี แต่พระพุทธเจ้าโคดมของเรานี่อายุแค่ 80 ปี หรือว่าไม่เกิน 120 ปี ท่านก็นิพพานแล้วนั่นเอง อายุลดมาฮวบฮาบ เป็นปัญญาธิกะนั่นเอง ท่านไม่ได้เป็นสัทธาธิกะ แต่ท่านเป็นปัญญาธิกะ แต่พระศรีอริยเมตไตรยองค์ข้างหน้าที่จะมาอุบัติ จะมาตรัสรู้ จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ 5 ของเราที่ในพุทธกัปนี้นั่นเอง ที่ท่านเกิดในยุคสมัยพุทธเจ้าก็เกิดมา สมัยกึ่งพุทธกาลก็เกิดมาเป็นหลวงปู่ทวดนั่นเอง เป็นหลวงปู่ดู่ เป็นครูบาอาจารย์จำนวนมากนั่นเอง นี่แหละ พระโพธิสัตว์ท่านไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ท่านถึงบำเพ็ญสร้างบารมีเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้า สร้างทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขานั่นเอง ท่านถึงมีบารมี 10 เต็มที่แล้วไม่พอ สร้างบารมี 20 อีกเต็มที่เต็มกำลังแล้ว ท่านก็สร้างบารมี 30 อีกให้เต็มที่เต็มกำลังเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง เนี่ยการอธิษฐานจิตตั้ง อธิษฐานใจต้อง 7 อสงไขย เอ่ยวาจาอีก 9 ได้เป็น 16 ได้พุทธปกรณ์อีก 4 อสงไขย ปลายแสนมหากัป รวมทั้งหมดพระพุทธเจ้าโคดมเรา 20 อสงไขยนั่นเอง ท่านบำเพ็ญมา แต่พระศรีอริยเมตไตรยองค์ข้างหน้าที่จะมาอุบัติท่านบำเพ็ญตั้ง 80 อสงไขย นั่นแหละท่านถึงได้จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรยที่เป็นวิริยะธิกะ เป็นบารมี มากกว่าพุทธเจ้าโกกุสันโธ โกนาคม กัสสโป โคตโม องค์ที่ 5 เหมือนพระบาทสี่รอยนั่นเอง พระบาทสี่รอยเวลามีพุทธเจ้าองค์แรกเหยียบก่อน คือว่าอายุท่าน 40,000 ปี ท่านเหยียบไว้ก่อน ใหญ่มาก องค์ที่ 2 ก็เล็กมาหน่อย คือว่า 30,000 ปี องค์ที่ 3 ก็เล็กมาหน่อย คือว่า 20,000 ปี องค์พุทธเจ้าโคดมของเราก็เล็กมาอีก เพราะอายุแค่ 80 ปี เล็กไป แต่พระศรีอริยเมตไตรองค์ข้างหน้า ท่านจะมาเหยียบปิดพระบาทสี่รอยเป็นเหลือรอยเดียวนั่นเอง เนี่ยนะ กับพุทธกัปนี้มีห้าพระองค์ เราต้องเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าท่านมาเหยียบพระบาทไว้ องค์แรกกกุสันโธที่แม่ริมนั่นเอง ที่แม่ริมที่วัดพระบาทสี่รอย องค์ที่ 2 ท่านมาเหยียบอีกก็เล็กอีก องค์ที่ 3 มาเหยียบก็เล็กอีก องค์ที่ 4 มาเหยียบเล็ก แต่องค์ที่ 5 ท่านเหยียบปิดในพุทธกัปนี้ เนี่ย พุทธกัปนี้จะมีห้าพระองค์นั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องเข้าใจว่าพุทธเจ้าท่านมี 10 องค์บ้าง ห้าองค์บ้าง หนึ่งองค์บ้าง สององค์บ้าง ก็ถือว่าน้อยอยู่ แต่ยุคของเรามีชั้นกลางๆ เป็นมัชฌิมา เป็นชั้นกลางๆ ไม่มากไม่น้อย พอดีพอดี ฉะนั้นเราอย่าประมาทในชีวิต หมั่นเร่งสร้างคุณงามความดี หมั่นเร่งสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้น เหมือนคนโบราณเขาใส่บาตรทำบุญกับพระเจ้าพระสงฆ์ที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบ ท่านก็อธิษฐานจิตว่า ข้าวของข้าขาวดังดอกบัว ยกขึ้นทูลหัวถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอารย์ ในอนาคตกาลอันใกล้นี้เทอญนั่นเอง ท่านก็ปรารถนาเพื่อจะไปเกิดในพระศรีอริยเมตไตรนะ คนโบราณสมัยอยุธยานั่นเอง คนสมัยนี้ไม่ค่อยอธิษฐานแบบนี้แล้ว เพราะว่าทำบุญต้องการถูกหวยรวยเบอร์ นี่แหละ เป็นผลสิ่งที่ว่าให้ทานเพื่อต้องการสิ่งแลกเปลี่ยน แต่ต่างจากสมัยอยุธยา เขาทำบุญทำทานเพื่อจะไปพระนิพพาน เพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสนั่นเอง ฉะนั้นยุคของเรานี่เป็นยุคของความเสื่อม เสื่อมจากความศรัทธาในพระเจ้าพระสงฆ์ ศรัทธาในธรรมคำสั่งสอน ติดในศาสนวิธี ติดศาสนวัตถุนั่นเอง ศาสนธรรม ศาสนบุคคลก็ไม่นอบน้อมต่อพระเจ้าพระสงฆ์นั่นเอง ฉะนั้นศาสนาต้องอยู่ด้วยสามสี่อย่าง ศาสนวัตถุ ศาสนวิธี ศาสนธรรม ศาสนบุคคลนั่นเอง พุทธบริษัทสี่ มีอุบาสก อุบาสิกา ภิกษุ แล้วสามเณรนั่นเอง ภิกษุณีหมดไปแล้ว ไม่มีในเถรวาทเลย มีแต่มหายานที่เขามีภิกษุณีอยู่ แต่ทางเถรวาททางหินยานไม่มีแล้ว ไม่มีตั้งแต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่ทำสังคายนาครั้งที่ 1 มา ตั้งแต่ตั้งคณะ หินยานมาไม่มีภิกษุณี พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าภิกษุณีจะอยู่ได้ในธรรมวินัยนี้แค่500ปีหมด500ปีก็ไม่มีแล้วนั่นเอง นี่แหละประวัติที่ภิกษุณีจะไปหาพระพุทธเจ้าตอนปรินิพพานแทบจะไม่มีไม่เคยได้ยินว่าภิกษุณีไปเคารพสักการะไหว้พระพุทธเจ้าตอนปรินิพพานไม่มีนะไม่ได้ยินได้ฟังมาก่อน ฉะนั้นแต่ยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชนี่ก็ยังมีภิกษุณีอยู่ ผ่านมาแค่ 200-300 ปีนั่นเองไม่ถึง500ปีก็ยังมีอยู่แต่เลยจาก500ปีแล้วก็ไม่มีนั่นเองภิกษุณีใน เถรวาทในหินยานไม่มีมีแต่มหายาน ยานที่อยู่ประเทศจีน ประเทศต่างๆอยู่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศ เกาหลีประเทศอะไรเขาก็จะมีมหายานอยู่แต่ทางหินยานทางประเทศศรีลังกาประเทศพม่า ประเทศไทยประเทศเขมรอันนี้ส่วนมากจะไม่มีภิกษุณีเลยในเถรวาทมีแต่มหายานที่เขามาแฝงเพื่อจะเอาสิทธิสตรีต่างๆเพื่อจะทำให้ผู้หญิงได้บวชเท่าเทียมกับพระภิกษุนั่นเองผู้หญิงนี่บวชยากมากกว่าจะได้บวชกว่าจะได้นั้นต้องมาบวช2โบสถ์นั่นเองผู้หญิงต้องบวช2โบสถ์บวชของภิกษุณีไม่พอต้องมาบวชในโบสถ์ของพระอีกเนี่ยแต่พระไม่ต้องบวชในโบสถ์ของภิกษุณีมีแต่บวชของพระโดยตรงศีลของพระก็มีน้อยกว่า ภิกษุณีภิกษุณีมี311ข้อพระภิกษุมี227ข้อ นั่นเองแต่ภิกษุณีจะอยู่วัดรูปเดียวไม่ได้ต้องมีการอบรมกับ พระภิกษุเป็นประจำแล้วจะไม่สามารถอยู่ในป่าในเขาได้เนี่ยภิกษุณีมีกฎมากมายที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ธรรมวินัยที่ตั้งอยู่ในสตรีจะไม่อยู่ได้ถึง500ปีนั่นเองพระพุทธเจ้าท่าน เลยให้แม่น้านางของท่านบวชคือว่าแม่มหาประชาบดีแม่เลี้ยงของท่านที่ท่านเลี้ยงฟูมฟัก หลานมาจนได้เป็นพระพุทธเจ้านั่นเองสิทธัตถะ ที่ท่านเป็นพระพุทธเจ้าท่านเลยตอบแทนบุญคุณด้วยการที่ให้แม่เลี้ยงของท่านคือว่าน้าของท่านนั่นเองน้องสาวของแม่ น้องแม่ของท่านก็ชื่อแม่สิริมหามายาน้องสาวคือว่ามหาประชาบดีนั่นเองมหาประชาบดี เนี่ยได้บวช แต่แม่ของท่านก็เป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตนั่นเองพระพุทธเจ้าก็ไปโปรดแม่แท้ๆของท่านที่เป็นเทวบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตนั่นเองท่านไม่ได้เป็นเทพธิดาท่านเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตนั่นเองพระพุทธเจ้าไปโปรดจนแม่ของท่านได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันแต่ท่านจะเป็นแม่ของพระพุทธเจ้า องค์ข้างหน้าอีกพระศรียเมตไตรท่านจะเกิดมาในยุคพระศรียเมตไตรจะกำเนิดพระศรียเมตไตรมา พอพระศรียเมตไตรทำความเพียรแค่ 7 วันก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระศรียเมตไตรก็มาเทศน์โปรดให้แม่ได้บรรลุธรรมเป็นอรหันต์นั่นเอง แม่ของพระพุทธเจ้ากากุสันโธโกนาคมกัสสโปโคตโม พระศรียเมตโตเป็นรูปเดียวเดียวเป็นองค์เดียว หรือว่าเป็นท่านเดียวกันนั่นเองนี่แหละเราต้องรู้ประวัติของแม่ของพุทธเจ้ากกุสันโธโกนาคมกัสสโป พระศรียเมตโยให้ดี เพื่อเราจะเป็นผู้ที่เป็นแม่ทัพ แม่แห่งธรรม แม่มหาสมุทรแม่ธรณีต่างๆเราก็อาศัยแม่ทุกวันนี้ผู้หญิงจะศรัทธามากกว่าผู้ชาย ผู้ชายไม่ค่อยศรัทธาเหมือนผู้หญิง ผู้หญิงนี่มีความทุกข์มาก อย่างแม่เรานี่ก็ทุกข์ เพราะประจำเดือนมั่งอะไร ถ้าตอนอายุยังน้อยอยู่เพราะประจำเดือนเพราะความหงุดหงิดความขัดเคืองมั่งอะไรนั่นเองอารมณ์ผู้หญิงถึงละเอียดละอ่อนมาก และเป็นผู้ที่มีท้ายกำเนิดเรามา ก็อาศัยธาตุแม่ของเรา คือธาตุน้ำธาตุพ่อของเราคือธาตุดินนั่นเองน้ำกับดินมารวมกันก็ทำให้เราเกิดมานั่นเอง เหมือนเราเทปูนเนี่ยถ้าเราไม่มีธาตุน้ำไปซึมซาบธาตุดินมันก็ไม่สามารถจะแข็งได้ ไม่มีปูนไม่มีอะไรผสมมันก็ไม่สามารถแข็งได้ ฉะนั้นธาตุดินกับธาตุน้ำถ้ารวมกันเป็นธาตุที่เข้มแข็ง เป็นธาตุที่เด็ดเดี่ยว สามารถทำดีก็ดีที่สุด สามารถทำชั่วก็ชั่วที่สุดนั่นเอง ฉะนั้นเราอย่าทิ้งมารดาบิดาของเรา มารดาคือว่าแม่ของเราบิดาพ่อของเรา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ที่เราสั่งสอนอบรมให้เราเกิดความศรัทธาประสาทะเราก็กราบไหว้ไม่ได้มาเกิดมาตายอีกกราบไหว้พระพุทธเจ้า กราบไหว้พระธรรม กราบไหว้พระสงฆ์จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นเราจะพบดวงแก้วคือตัวปัญญานั่นเอง ปัญญาคือดวงแก้วที่เราต้องรู้จักตัวปัญญาสัมมาทิฏฐิแล้ว เราก็มีความดำริออกจากกามดำริในการไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นนั่นเองเนี่ยการเบียดเบียนก็ทำให้เราจมไปสู่ลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะโกรธลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะกลัวนั่นเอง ถ้าเรามีความลำเอียงอคติสี่นี้แล้วเราก็ไปอบายภูมินั่นเอง เราไม่มีธรรมของสัตบุรุษ ไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่มีตน ไม่มีประมาณ ไม่มีการ ไม่มีบุคคล ไม่มีประชุมชน ก็เข้าถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้ใหญ่ไม่ได้นั่นเอง ปุริสธรรมธรรมของสัตบุรุษ ไม่ว่าผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตาม ถ้ามีเขาเรียกว่าบุรุษสี่คู่ แปดจำพวก โสดามรรค โสดาผล สกทาคามีมรรค สกทาคามีผล อนาคามีมรรค อนาคามีผล อรหันตมรรค อรหันตผล บุรุษสี่คู่แปดจำพวกนั่นเอง ถ้าเรายังไม่ถึงความเป็นบุรุษ ยังมีโอกาสเป็นผู้หญิงได้ เป็นสตรีได้ เป็นผู้อ่อนแอได้ ฉะนั้นเราต้องหาตัวเองให้พบ คบตัวเองก็ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองจริงๆ เราจะข้ามกามโอฆะได้ ภวโอฆะที่ได้ ทิฏฐิโอฆะ อวิชชาโอฆะ เราจะข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา เราจะข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท เราจะพ้นด้วยความเพียร เราจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐิ ในวันนี้เราท่านทั้งหลายต่างมารวบรวมกันฟังธรรม รวบรวมกันสร้างคุณงามความดี จงน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราทั้งหลายได้รวบรวมกันสร้าง ได้รวบรวมกันบำเพ็ญมาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน แผ่ให้มารดาแม่ของเรา บิดาพ่อของเรา พ่อเกิดแม่เกิด ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา ที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี รอบๆ ข้างของเรา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความยาก ความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นไกลเสียจากความทุกข์ ความยาก ความลำบากนั้น ถ้ามีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา สร้างคุณงามความดี สร้างบารมีให้เกิดขึ้น จงเป็นภวะ จงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ